สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเรามาพบกันกับหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะในเรื่องของบทร้อยกรองนะคะการแต่งบทร้อยกรองนะคะกลอนสุภาพนักเรียนลองมาช่วยกันเติมคำนะคะในบทร้อยกรองนี้ให้มิดนะคะแม่รักลูกลูกก็รู้อยู่ว่าอะไรคะเด็กๆว่ารักเก่งมากเลยค่ะ คนอื่นสักหมื่นแสนไม่แม้น โอเคค่ะไม่แม้นเหมือนยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ จะกินนอนวอนไหว้เมตตาเตือนจะจากเรือนล้างแม่ไปแต่ตัวแม่วันทองของลูกจงกลับบ้านกลับบ้านนะคะคำว่าบ้าน เขาจะพานว้าวุ่นแม่ทูลหัว จะก้มหน้าลาไปมิได้ กลัวแม่อย่ามัวหมองนักจงหักใจเก่งมากเลยค่ะเด็กๆนะคะบทร้อยกรองนี้นะคะเป็นบทร้อยกรองท่านสุนทรภู่เป็นผู้แต่งนะคะขุนช้างขุนแผนนะคะในเรื่องวรรณคดีวรรณกรรมขุนช้างขุนแผนนะคะตอนกำเนิดพายงามนะคะตอนกำเนิดพายงาม นะนักเรียนดูต่อนะคะ นะกรนี้เป็นกรประเภทใดคะนักเรียนลองนับสินะ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะคะ นะต่อค่ะต่อนับค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ8กรนี้เป็นกรอะไรคะกาพย์ยานี11ใช่ไหมกรดอกสร้อยใช่ไหมคะโคลงสี่สุภาพใช่ไหมอ้าวไม่ใช่นะคะเป็นกรอะไรคะกรสุภาพโอเคค่ะเด็กๆเก่งมากเลยต่อเลยค่ะนะคะบทร้อยกรองบทร้อยกรองคือถ้อยคำที่เรียบเรียงให้เป็นระเบียบนะคะที่ถูกต้องตามข้อกำหนดฉันทลักษณ์ตำราว่าด้วยการประพันธ์นะคะคำกรคือคำกรที่ใช้เรียบเรียงนะคะ มีหลายชนิดอย่างเช่นกร4กร6กร8ส่วนใหญ่ที่เขานิยมก็จะนิยมเป็นกร8นะคะมากที่สุดโดย1บทก็จะมี4วรรคนะคะในวรรคนั้นเขาจะเรียกว่าสดับรับรองส่ง นะคะใน1วรรคก็จะมี 7-9 คำด้วยกัน นะคะอันนี้เป็นภาคบังคับนะคะเป็นภาคแบบบังคับนะคะเนี่ยวรรคนี้สดับนะคะรับรองส่ง นะมีการสัมผัสระหว่างบทนะคะสัมผัสที่เป็นตัวหนานะคะเป็นการสัมผัสแบบบังคับส่วนตัวที่เป็นตัว ตัวจุดปะ นะคะเป็นการสัมผัสแบบไม่บังคับอนุโลมจะมีหรือไม่มีก็ได้นักเรียนดูตรงนี้นะคะ ข้อบังคับในการใช้เสียงวรรณยุกต์วรรคสดับนะคะคำสุดท้ายของวรรคใช้ได้ทุกเสียงแต่ไม่นิยมใช้เสียงสามัญ นะคะวรรคนี้นะคะต่อไป วรรครับคำสุดท้ายของวรรคใช้เสียงเอกโทจัตวานะคะใช้เสียงเอกโทจัตวาต่อไปวรรครองและวรรคส่งนะคะจะใช้เสียงสามัญหรือเสียงตรีเท่านั้นนะคะนักเรียนดูหลักในการแต่งบทร้อยกรองนะคะหลักในการแต่งบทร้อยกรองเขาก็จะวางโครงเรื่องนะคะวางโครงเรื่องเขียนเรื่องตามโครงเรื่องเขียนนั่นก็คือการแต่งบทร้อยกรองนะคะตรวจทานและแก้ไขเวลาเราตรวจทานแก้ไขเนี่ยนักเรียนสามารถไปให้เพื่อนฟังอ่านให้เพื่อนฟังก่อนก็ได้ส่งไปให้เพื่อนดูก่อนนะคะและให้เพื่อนช่วยตรวจทานแก้ไขได้นะคะต่อไปการเลือกใช้คำที่หลากหลายการเลือกใช้คำที่หลากหลายช่วยให้บทร้อยกรองไพเราะมากขึ้นนะหากเลือกใช้คำแล้วไม่อาจสัมผัสได้ก็ใช้คำอื่นแทนนะคะคำไหนที่ไม่สัมผัสก็ใช้คำอื่นแทนอย่างเช่นบุปผาผกาบุกหงามาลีสกุณานะคะสกุณีปักสีวิหกปักษานะคะคำบุปผาพวกนี้บุปผาผกาบุกหงามาลีคือดอกไม้สกุณาปักสีวิหกปักษาปักสีก็คือนกนะคะ อันนี้นะคะเป็นตัวอย่างของกลสุภาพนะคะนะเดี๋ยวเรามาดูอันนี้ค่ะอันนี้ก็เป็นกลสุภาพเหมือนกัน นะคะเป็นบทกลอนนะคะที่นักเรียนสามารถไปหาอ่านได้จากใน YouTube นะคะแล้วก็นักเรียนไปดูจากเพลงเก่าๆก็ได้ไปฟังจากเพลงไทยเดิมเก่าๆได้นะคะนะเพลงไทยเดิมเก่าๆก็จะมีชื่อว่าคำมั่นสัญญานะคะของท่านสุนทรภู่นะคะเพลงนี้ คนในยุคปัจจุบันนี้เอากลของท่านไปแต่งใส่ทำนองเป็นเพลง นะคะ นะคะเดี๋ยวมิสแอนจะอ่านให้ฟังนะคะ ไม่ได้อ่านเป็นทำนองเสนาะนะลูกอ่านธรรมดานะคะถึงม้วยดินสิ้นฟ้ามหาสมุทร ไม่สิ้นสุดความรักสมัครสมาน แม้เกิดในใต้ฟ้าสุธาทาน ขอพบพานพิศวาสไม่คาดคลาแม้เนื้อเย็นเป็นห่วงมหันนบพี่ขอพบศรีสวัสดิ์เป็นมัจฉา แม้ตัว แม่เป็นบัวตัวพี่เป็นภุมมาลาเชยพกาโกสุมประทุมทองนะคะ มหาสมุทรนี่ก็คือทะเลใช่ไหมคะทะเลที่ใหญ่ๆไม่สิ้นสุดความรักสมัครสมานนั่นก็คือหมายความว่าเขาก็จะยังรักอยู่แบบนี้นะคะรักต่อไปเรื่อยๆนะคะ ใต้ฟ้าสุธาธานก็คือใต้ฟ้าผืนแผ่นดินเราเนี่ยแหละนะขอพบพานพิศวาสขอพบพานพิศวาสคำว่าพิศวาสหมายความว่าขอพบเจอผู้หญิงคนนี้ ทุกชาติไปนะ แม้เนื้อเย็นเป็นห้วงมหรรณพ พี่ขอพบศรีสวัสดิ์เป็นมัจฉานะคะพี่ขอพบศรีสวัสดิ์ ถ้าศรีสวัสดิ์เป็นมัจฉามัจฉาหมายถึงปลานะคะเขาก็จะเป็นท้องฟ้านะหรือเป็นแม่น้ำหรือเป็น มหาสมุทรที่จะคอยดูแลมัจฉาตัวนี้นะคะแม่เป็นบัวตัวพี่เป็นภูมิลาบัวก็คือดอกบัวภูมิลาคืออะไรคะ นะคะ ผู้พึ่ง นะคะผู้พึ่งแมลงผู้พึ่งนะคะเชยพกาโกสุมปทุมทองพกาก็คือดอกไม้ นะปทุมก็คือดอกบัว นะคะเป็นดอกบัวทองนะคะบทกลอนนี้ก็คือเขาจะเอ่ยถึงพระอภัยมณีจะเอ่ยถึงนางละเวงวัลลาเพราะพระอภัยมณีเนี่ยแอบรักและแอบชอบนางละเวงวัลลานะก็เลยแต่งบทกลอนนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะสารภาพรักกับนางละเวงวัลลา เอาละค่ะนักเรียนคะนะในคาบนี้ก็ได้สิ้นสุดลงแล้วนะคะขอให้นักเรียนมีความสุขและสนุกกับการเรียนบทร้อยกรองนะคะเราพบกันใหม่ในคาบต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ